สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเจ้า DJI MIC 2 นะครับ ซึ่ง มันเป็นเวอร์ชัน2 เวอร์ชันใหม่เลยนะครับ ผมก็ เรียกว่าได้มาแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือกล่องของเขานะครับ ก็คือ ผมไปทำคลิปอยู่แล้วจู่ๆก็แฟนก็ชวนไปดูไมค์ตัวนี้นะครับ สุดท้ายก็คือ ได้ซื้อกลับมาที่บ้านนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับกระเป๋าสีดำแบบนี้ครับ มี คำว่า DJI แล้วก็ <laughs> แน่นอนครับ ตัวนี้ก็คือติดกระเป๋ามาด้วย ผมยังไม่ได้แกะออกนะครับ เรามาดูภายในกันดีกว่า เปิดเลย ปึ้ง ภายในนะครับ มันก็จะมีสายแจ็ค 3.5 นะ อันนี้เอาไว้เสียบกับตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไหนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไอ้ที่เสียบหัวไมค์อ่ะกันพวกเสียงลมเสียงอะไรพวกนี้ครับ ที่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดู ลักษณะแบบนี้นะ แต่นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้ให้ทุกท่านได้ดูนะ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จ Type C สายชาร์จ Type C และตัวสำคัญก็คือตัวนี้ครับ เรามาดูกันข้างในดีกว่าครับว่าด้านในนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมาในการกดครับ แล้วก็ดึงขึ้นครับ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับ ก็แน่นอนครับ จะมีไมค์2ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว ส่งสัญญาณ1ตัวนะครับ และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมขอดึงตัวนี้ขึ้นมาก่อน มันจะมีเจ้า อะแดปเตอร์เล็กๆนะ อันนี้ผมเดี๋ยวนะ ดึงไม่ขึ้น นี่อะแดปเตอร์เล็กๆแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้เสียบกับกล้อง iPhone ได้ ถามว่าเสียบยังไงนะครับ ก็นี่ไง เนี่ย ก็เปิดอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเนี่ยเสียบเข้าไป แล้วก็ไปต่อกับท้าย iPhone นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตใส่คืนนะ ผมยังไม่ได้ลองกับ iPhone นะครับ นะไหนๆก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้นะ แน่นอนครับ มีคำว่า DJI อยู่ข้างบนเลยนะครับ แล้วก็จะมีแจ็คนะครับสำหรับเสียบต่อตัวกล้องเป็นหูฟังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวชาร์จ นี้เป็น USB Type C นะครับ มีจอให้เราได้เลือกด้วยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าหน้าจอหลักให้ดูก่อน หน้าจอหลักนะครับ กรณีที่เราดึงมาเฉพาะตัวสัญญาณนะครับ มันจะขึ้นแค่นี้ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผมดึงเจ้าตัวไมค์ บลูทูธตัวนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมมันจะมีเขียวๆเนี่ยเด้งขึ้นมาด้วยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้ก่อนเมนูคร่าวๆนะใช้คำว่าคร่าวๆนะ คือเพราะว่าผมก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับการเข้าเมนูครับก็คือเลื่อนลง เลยจอมันก็จะมีเมนูให้เรานะครับอันนี้ผมจะลองคลิกเข้าไปให้ดูก่อนนะครับมันก็จะมีเกี่ยวกับตัวเชื่อมอุปกรณ์ปิดอัตโนมัติอะไรพวกนี้เปิดปิดการบรรจุ นะครับซึ่งหลายๆอันเนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปใช้งานหลักๆคือผมจะแค่ไปตั้งตัวสเตอริโอก่อนว่าผมอยากได้เสียงสเตอริโอนะตอนแรกมันตั้งมาเป็น mono ใช่ไหมอ่ะ ผมก็เลยตั้งเป็นสเตอริโอทั้งตัว2ตัวเลยผมใช้เป็นแบบเดียวกันนะครับเราจะออกไปข้างนอกก่อนนะครับการออกก็คือเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกตัวหนึ่งเข้าครับเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นตั้งค่านะครับความสว่างภาษาเวลานะครับอันนี้ทั่วไปนะ reset อะไรพวกนี้จะอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมันไม่ขึ้นให้นะครับ อีกอันนึงนะก็จะเป็นเกี่ยวกับ การตั้งค่าตัวส่งสัญญาณซึ่งตัวนี้ผมยัง ไม่ได้ เข้าไปลึกอีกเหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งไปซื้อเมื่อช่วงวัน ไหนล่ะวันเสาร์ช่วงเย็นแล้ววันอาทิตย์ผมก็ออกไปใช้งานเลยนะครับก็เลยยังไม่ได้ test อะไร เยอะแยะมากมายเลยในเมนูของเขานะครับซึ่งมันสามารถที่จะลดเสียงรบกวนอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะผมขอออกนะครับ โอเคต่อมาเรามาดูตัวนี้กันดีกว่า เจ้าตัวบลูทูธตัวนี้ครับหรือตัวไมค์นั่นเองเป็นไมค์บลูทูธเนาะซึ่งมันจะคอยรับส่งสัญญาณกับตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับแน่นอนครับว่าต้องมีแบรนด์ DJI ติดมาแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ดูสวยงามมากไม่มีไม่ได้ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่า ฉันซื้อ DJI นะอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือในเรื่องของหน้ากากตรงนี้ครับถ้าท่านมองดีๆด้านในมันเป็นหน้ากากใส และด้านในท่านจะเห็นแผงวงจรซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมโคตรประทับใจเลยเพราะว่าผมว่ามันดูคลาสสิกมากไม่ต้องไปปิดให้มันดูทึบนะครับเปิดโชว์ไปเลยมันดูสวยงามดีนะครับตอนนี้ที่มันกระพริบสีเขียวอยู่คือมันกำลังทำงานนะครับผมไม่ได้กดปิดอะไรนะ ก็เป็นที่เสียบกับปกคอเสื้อตัวนี้ก็เสียบกับหัว กล้องได้นะน่าจะใช่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะยังไม่ได้ลองของใหม่จริงๆได้มาแบบใหม่ๆเลยด้านนี้ก็จะเป็นตัวอัดนะครับซึ่งสามารถอัดใหม่ในตัวก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีช่องUSB Type C นะมาให้ด้วยแล้วก็ช่องแจ็ค 3.5 นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ test เสียงให้ฟังว่าเสียงเจ้าไมค์ DJI เจ้าไมค์ DJI MIC 2 ตัวนี้นะครับเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด3รูปแบบของการ test เสียงก็คือเสียงจากของ ตัวกล้อง Fuji X-H1 นะครับและตัวที่2จะเป็นไมค์หัวกล้อง Boya เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับและตัวสุดท้ายจะเป็น DJI MIC 2 ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการทำงานนั้นและเสียงนั้นจะเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้เรากำลัง ได้ยินเสียงจากตัวกล้อง Fuji X-H1 นะครับ เดี๋ยวผมจะ มารีวิวตัวที่ 2 ก็คือเจ้าไมค์ Boya แล้วกัน ใช้คำว่ารีวิวก็ไม่ถูกแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้งานเป็นไมค์หัวกล้องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ test เสียงให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับไมค์ตัวเจ้า Fuji X1 เนี่ย ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกันนะว่าเสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะได้ยินพร้อมกันทุกคนตอนที่ผมไป ทำในคอมกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันดู เดี๋ยวเรามาชมกันต่อว่าเจ้าไมค์ Boya ตัวเนี้ย เสียงมันจะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับตัว Fuji X-H1 ก่อนที่เราจะไปถึงตัว DJI MIC 2 นะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงของไมค์ Boya เป็นไมค์หัวกล้องนะครับ ซึ่งผมได้ ถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ลองเปรียบเทียบเสียงกันดูกับเสียงของเจ้า Fuji X-H1 ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรโดยตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่ก็ยังคงเป็นตำแหน่งเดิมครับ และตัวสุดท้ายที่ผมจะ test เสียงนะครับ ก็คือเจ้า DJI MIC 2 นะครับ โดยผมจะ test 2 อย่างก็คือ แบบที่ผมไม่ได้ใส่ เจ้าตัวนี้เข้าไปนะ ตัวพวก soft เสียง กันเสียงลมอะไรพวกเนี้ยกับใส่เข้าไป แล้วลองดูกันว่า ใส่กับไม่ใส่เนี่ยเสียงมันจะแตกต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาฟังเสียงกันของ DJI MIC 2 นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นคือผมจะวางเอาไว้ตรงนี้ก่อน เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ ชัดเจนหรือเปล่า ใช้ได้ไหม และต่อมานะครับ ผมขออนุญาตเอาไปเสียบที่ปกคอเสื้อครับ ให้ทุกท่านได้ดูไมค์ Boya ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมพูดอยู่ที่ ไมค์เนี่ยจะอยู่ที่ปกคอเสื้อของผมเป็นยังไงบ้างครับเสียง สวัสดีครับ test นะครับ สำหรับการใช้งานของผมตอนที่ผมเอาไปเขาใหญ่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ พูดเรียกว่าประมาณ 4 ชั่วโมง ก็แบตก็ยังเหลืออยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวไมค์เนี่ยแบตมันจะใกล้หมดนะ ก็เหลือประมาณอยู่ขีดหนึ่งก็จะหมดแล้ว ก็ถือว่าทนนะครับในการใช้งาน 4 ชั่วโมงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ ผมจะใส่เจ้านี้ลงไปด้วย โดยผมจะเอา Boya ไว้ที่เดิม คลิปต่อเนื่องเลยนะ เดี๋ยววางไว้แบบเดิมก่อนนะครับทริปเขาใหญ่นั้นผมก็ยังทำ ไฟล์ไม่เสร็จ เดี๋ยวทุกท่านรอติดตามกัน ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเพจแบกเลนเดินทาง Facebook แบกเลนเดินทางหรือ YouTube แบกเลนเดินทางนะครับ ก็สามารถที่จะไปกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับต่อมานะครับผมจะไปติดที่ปกคอเสื้อ Test test เป็นยังไงบ้างครับได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะคลอดคลิปที่ผมไปเที่ยวเขาใหญ่ในช่วงวันหยุดนะครับก็เป็นทริปที่เรียกว่าไป test ไมค์ด้วยนะครับตั้งใจไป test ไมค์เลยแล้วก็ เรื่องการไปเที่ยวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่เป็นเรื่องรองเลยนะครับเพราะอยากไป test ไมค์นะครับ โอเคน่าจะ test กันพอหอมปากหอมคอครับ